สีขาวครับ ถอยม้ากลับมาแปลกๆครับ ฝั่งสีแดงขึ้นม้าโยงซ้าย สีขาวขยับโคนนะครับ สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวกิน สีแดงใช้เบี้ย สีขาวเดินเบี้ยอีกตัว สีแดงดันเบี้ยริม สีขาวขยับเรือ สีแดงกินไล่ม้า สีขาวใช้เบี้ยนอกกินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงกิน สีขาวใช้เบี้ย สีแดงเดินเบี้ยอีกตัว จากนั้นสีขาวกินหงาย สีแดงใช้ม้า สีขาวครับถามต่อเรือ สีแดงไม่แลก สีขาวจึงเอาเรือยึดคืนที่ข้างบน ฝั่งสีแดงทำเรือคู่ สีขาวหลบตากด สีแดงหลบตากดเช่นกัน สีแดงทิ่มเบี้ยบุกขึ้นมา สีขาวกิน สีแดงใช้ม้า สีขาวเดินโคนขึ้นไป สีแดงครับ กิน สีขาวใช้ม้ากินม้า สีแดงใช้เรือกินจับม้า สีขาวใช้เรือผูก สีแดงจับโคน สีขาวถอยม้าผูกโคน สีแดงเดินเบี้ยผูกเรือ สีขาวใช้เม็ดไล่ สีแดงเดินหลบ สีขาวไม่แลกขยับเรือ สีแดงจึงกินเบี้ย สีขาวใช้โคนกิน ฝั่งสีแดงกินเบี้ยคว่ำ สีขาวจึงเดินเม็ด สีแดงกินเบี้ยอีก สีขาวเดินม้า สีแดงลุก สีขาวปิด สีแดงบุกต่อเนื่อง จากนั้นสีขาวขยับขุน สีแดงเดินโคน สีขาวกินแลกโคน ฝั่งสีแดงใช้เรือถอยไปกิน สีขาวจึงเดินกินเบี้ย สีแดงใช้เรือยึดพื้นที่ขุนเอาไว้ สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวลุกต่อเนื่องครับ ฝั่งสีแดงก็ขยับขุนขึ้นมา สีขาวครับ เดินม้า ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวลุก สีแดงเดินเรือ สีขาวใช้ม้ากิน ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินรุก สีขาว หลบ สีแดง รุก สีขาวอยู่ข้างโคน สีแดง รุกซ้ำ รุก สีแดงจึงใช้เรือกินเม็ด สีขาว รุก สีขาวขยับขุนไปหลังโคน ฝั่งสีแดงจึงใช้โคนไล่เรือ เรือขาวหลบไปริมกระดาน ฝั่งสีแดงหงายรุก สีขาวขยับชิดเรือ เรือแดงเดินหลบ สีขาวจะกินฟรีหรือไม่ สีขาวไม่กินครับ เดินขึ้นไปรุก สีแดงต้องถอย สีขาวรุก สีแดง ถอย จากนั้นสีขาวปิดเกม รุก จน